ดีพร้อม ผนึกกำลัง ม.เกษตร หนุนกลุ่มเกษตรอุตสาหกรรมเข้มแข็ง เติมโตสู่ Modern Trade กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จับมือ ม.เกษตร จัดเผยแพร่ผลสำเร็จกิจกรรม เพิ่มประสิทธิภาพกลุ่มสมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรม ปี 68 สร้างมูลค่าเพิ่ม ยกระดับสินค้าเกษตรอุตสาหกรรม สู่ตลาดโลก Modern Trade มุ่งเป้า ลดต้นทุน ลดของเสีย เพิ่มยอดขาย กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดสัมมนาเผยแพร่ผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม เพิ่มประสิทธิภาพสมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 ณ ห้องแกรนด์บอลรูม 4 โรงแรมมารวยการ์เด้น ถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานคร ภายในงานสัมมนาครั้งนี้ ดร.จิตติโชติ สุภกำเนิด ผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เป็นประธานในงาน พร้อมมอบโล่รางวัลแห่งความสำเร็จ รางวัลผู้ประกอบการประเภททีมดีเด่น และรางวัลผู้ประกอบการดีเด่น แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SMEs หรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน 6 กลุ่ม 30 กิจการ ได้แก่ กลุ่มอุตสาหกรรมสมุนไพรแปรรูป กลุ่มอุตสาหกรรมผักและผลไม้แปรรูป กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางจากผลผลิตทางการเกษตร กลุ่มอุตสาหกรรมโกโก้ กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม และกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรอินทรีย์ ดร.กิตติโชติ สุภกำเนิด ผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เปิดเผยว่า การพัฒนาภาคเกษตรอุตสาหกรรมมีความสำคัญอย่างยิ่งในบริบทของการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยการสร้างเครือข่ายนี้ไม่เพียงแต่ช่วยในการแลกเปลี่ยนความรู้และทรัพยากร แต่ยังเสริมสร้างการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่มีศักยภาพในการขยายตลาดอย่างมีประสิทธิภาพ ดร.กิตติโชติกล่าวอีกว่า ทั้งนี้ภาครัฐและเอกชนจะต้องร่วมมือกันในการพัฒนาเทคโนโลยีและการตลาด เพื่อสนับสนุนการผลิตและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืน ซึ่งการสร้างเครือข่ายสมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรม ช่วยให้เกษตรกรมีความสามารถในการปรับตัวต่อความท้าทายที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม เช่น การสนับสนุนการผลิตที่ยั่งยืน การลดการใช้สารเคมี และการส่งเสริมการเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะเป็นการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพและทรัพยากรธรรมชาติ ดร.กิตติโชติกล่าวต่อว่า รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในการแปรรูปสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีศักยภาพสูง เช่น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เครื่องสำอาง หรือยา ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัตถุดิบที่มีอยู่ได้ และการพัฒนาเครือข่ายนี้ยังช่วยให้เกษตรกรและผู้ผลิตสามารถแข่งขันในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ดีขึ้น โดยการแลกเปลี่ยนข้อมูลและทรัพยากรระหว่างภาคส่วนต่างๆ เช่น การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีในการผลิต การฝึกอบรมเกษตรกร การส่งเสริมการใช้มาตรฐานการผลิตและการแปรรูปที่มีคุณภาพสูง และการแบ่งปันช่องทางการตลาด ซึ่งส่งผลให้เกษตรกรและผู้ประกอบการท้องถิ่น สามารถสร้างรายได้และกระจายรายได้ในชุมชนได้อย่างยั่งยืน รวมถึงการสร้างงานในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง ดร.กิตติโชติกล่าวสุดท้ายว่า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม เล็งเห็นความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพสมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรม เพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายการผลิตและการตลาดของสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เสริมสร้างความเข้มแข็งในการผลิตและการแปรรูปสมุนไพรและผลิตภัณฑ์เกษตร และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของสมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรมในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทางด้าน รองศาสตราจารย์ ดร.เมธินี วงศ์วานิชรัมภากร ประธานหลักสูตรปริญญาโท และปริญญาเอก สาขาวิชาการศึกษาเพื่อพัฒนาความเป็นผู้ประกอบการ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในฐานะหัวหน้าโครงการ เปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับผู้ประกอบกิจการ เพื่อยกระดับให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง แทนที่จะขายด้วยต้นทุนวัตถุดิบ แต่เรานำมาแปรรูปสินค้าเกษตรต่างๆ เพื่อนำเข้าสู่ตลาด Modern Trade Modern Trade โดยตลอดระยะเวลาของโครงการที่ทีมผู้เชี่ยวชาญได้ลงพื้นที่อยู่ร่วมกับพี่น้องผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการได้องค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอย่างมากทำให้เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่าย อีกทั้งเราจะต่อยอดในการทำงานร่วมกับกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพราะต้องการผลักดันให้ผู้ประกอบกิจการเพิ่มมากขึ้น ซึ่งยังมีพี่น้องเกษตรกรอีกหลายคนที่ต้องการพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์อีกจำนวนมาก และที่สำคัญเราต้องการที่จะให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่ม ยกระดับสินค้าเกษตร เกษตรอุตสาหกรรมสู่ตลาดโลก Modern Trade โดยเน้นที่การลดต้นทุน ลดของเสีย และเพิ่มยอดขาย เป็นสิ่งสำคัญและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย รองศาสตราจารย์ ดร.เมธินีกล่าว หลังจากนี้จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาพัฒนาให้มากยิ่งขึ้น ให้มากกว่าเรื่องขององค์ความรู้พื้นฐานทั่วไป เพราะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรามีสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร IFRPD และสถาบันค้นคว้าพัฒนาผลิตผลเกษตรอุตสาหกรรมกาพี เมืองนวัตกรรมส่วนขยาย Food Innovalist at KU และสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เคอร์ดี ดังนั้น การพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่เกิดต้นแบบ prototype เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ต้องเกิดเป็นต้นแบบที่มีงานวิจัยรองรับ และมีการเพิ่มเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้าไปด้วย รองศาสตราจารย์ ดรเมธินีกล่าวในที่สุด สำหรับการดำเนินกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพสมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรม ปีงบประมาณ พศ 2568 ในครั้งนี้ มีวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SMEs จำนวน 30 กิจการ ซึ่งทุกกิจการจะได้รับการพัฒนาแบบคู่ขนานใน 3 ด้านไปพร้อมกัน คือ ด้านผลิตภัณฑ์ ด้านบรรจุภัณฑ์ และด้านการตลาด ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มยกระดับสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมสู่ตลาดโลก Modern Trade ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่พร้อมออกสู่ตลาดโลกได้อย่างแท้จริง ซึ่งกลุ่มผู้ประกอบการที่มีผลสำเร็จโดดเด่น หรือ Success Case ในการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปในครั้งนี้ มีจำนวนทั้งสิ้น 6 กลุ่มกิจการได้แก่ กลุ่มอุตสาหกรรมสมุนไพรแปรรูป กลุ่มอุตสาหกรรมผักและผลไม้แปรรูป กลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางจากผลผลิตทางการเกษตร กลุ่มอุตสาหกรรมโกโก้ กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม และกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรอินทรีย์ และผู้ประกอบการประเภททีมดีเด่น ได้แก่กลุ่มเกษตรอินทรีย์ รวมถึงผู้ประกอบการดีเด่น ได้แก่วิสาหกิจชุมชนฮักแป้ออร์แกนิกฟาร์ม วิสาหกิจชุมชนเพื่อนไพร และวิสาหกิจชุมชนเกษตรพืชผล ทั้งหมดนี้คือผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพสมุนไพรและเกษตรอุตสาหกรรม ภายใต้โครงการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พศ 2568 กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้ง 30 กิจการ เกิดผลลัพธ์ในการยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโลกที่เพิ่มขึ้น โดยการพัฒนาให้ผู้ประกอบการสามารถพัฒนาผลิตภาพและศักยภาพ และยกระดับขีดความสามารถของธุรกิจ และเพื่อเศรษฐกิจทั้งด้านตัวผู้ประกอบกิจการ ผลิตภัณฑ์ ด้านการตลาด โดยใช้องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมให้เกิดประโยชน์ ใช้ตลาดนำการผลิตเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้ นำความมั่นคง ยกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องเกษตรกรไทย ให้ก้าวสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนสืบไป นอกจากนี้ภายในงานสัมมนาครั้งนี้ มีการนำเสนอผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรมในโครงการ โดยกลุ่มผู้ประกอบการทั้ง 6 กลุ่ม และมีการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลผลสำเร็จโดดเด่น Success Case รางวัลผู้ประกอบการประเภททีมดีเด่น The Best of the Best Teams และรางวัลผู้ประกอบการดีเด่น Excellent Entrepreneur ซึ่งดำเนินการเสวนาโดย รองศาสตราจารย์ ดรเมธินี วงศ์วานิชรัมภากาภรณ์หัวหน้าโครงการอีกด้วย ประวิทย์ ลิ้มเจริญ ข่าว TWO News TV รายงาน